สวัสดีครับ ต้อนรับ episode เจ็ดสิบหก part สองครับผม อัปเดตเรียบร้อยนะครับผม วันนี้พี่คัดมาเลย ตัวแบบเจ๋งๆ เน้นๆเลย สาม ตัวที่คิดว่าน้องๆทุกคนต้องอยากดูแน่นอน เลือกมาแล้วนะครับ นี่เลยเจ้า Engineer ปรับใหม่ Engineer ปรับใหม่นะครับ แล้วก็นี่นะ โอ้โห Titan Beach Ball คือแบบว่า ดู damage แสนแปดโอ้โห อัปเกรด Clockman คือกลายเป็นแบบว่าลูกเจี๊ยบไปเลยนะครับผม แล้วก็นี่ godly ใหม่นะครับ นะครับผม Aqua Titan Speakerman โอ้โห คือแบบคัดมาแบบเจ๋งๆแล้วยังไม่ได้เล่นเลยแบบไม่ได้เล่นเลย เคยบอกไปแล้วทุกคลิปว่าชอบรีวิวสดๆกับน้องๆทุกคนให้เห็นด้วยกัน น้องๆที่ดู แล้วพี่ตอนเล่นตอนนี้ก็คือเรามาลุ้นด้วยกันเลย เริ่มตัวแรกพี่ขอเป็นไล่ไล่เป็น damage ไปได้ไหม damage จากน้อยสุดก็คือ Engineer มา Engineer ตุ๊บเป็นไงขอดูโมเดลนะ ดูโมเดลเป็นไงโมเดล อยู่ข้างตัวนาทีไป โมเดลก็เป็นปากจูโอเคนะ โอเคประมาณนี้เนาะดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็เราวางตรงนี้เลย ดูซิว่าเวลหนึ่งปุ๊บ ถ้าวางสองร้อยเลือดที่ spawn ออกมา เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แล้วถ้ายืนเหมือนคิดถึงไอ้นี่เลยอะ Hyper ปะใช่ปะถ้ายืนแบบว่าเริ่มเก๊กครับยืนนี่นี่ถ้ายืนนี่เลยแอตโตแอตโตเลยถ้ายืนเลย โอเคเป็นไง อันนี้ตัวใหม่นะ พี่ไม่ได้เอามานะ ได้เป็นตัวที่แจกจากหาไข่เนาะใครๆให้หาบอลใครๆก็ไปลองหาดูนะ แล้วไหนอ่ะ อ๋อ พี่ลืม Engineer มันไม่ใช่ไอ้นี่ Engineer มันไม่ใช่ อ่า มันไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่พี่ชีฟมันจะ spawn ออกจากในบ้านวางตรงไหนก็ได้ ใช่ใช่โอ้โห ไม่ได้เล่นนานลืมแล้ว Engineer วางที่ไหนก็ได้ มันแล้วมัน spawn ออกมาเป็น Camera Rover โอ้โห เป็นรถแบบว่ารถโบราณรถเก่า โอเคเลเวลนี้ โอเค เราอัปเกรดไปอัปเกรดปุ๊บ อัปเกรดสองร้อยอัปเกรดไม่แพงนะ เหมือนจะอัปเกรดเท่าเดิมปะถ้าอัพตันอันเดิมน่าจะประมาณร้อยแสนห้าไหมถ้าพี่จำไม่ผิดแสนห้าหรือห้าหมื่นน่าจะแสนห้านะเลื่อนมัน โอเค ดูที่อัปเกรดไป ออกมาเป็นโถส้วมแล้ว small camera นะ โอเค แต่อันแรกมันเปลี่ยนใช่ไหมรถมันไม่ใช่รถมันไม่ใช่โลเวอร์ใช่ไหมไปเลเวลสามดูเลเวลสามเป็นอะไร cooldown ยี่สิบตลอดเวปะยี่สิบตลอดเวเฮ้ยเหลือสิบห้าโอ้พี่ลืมแล้วอันเก่ามันมันเท่าไหร่ โอเค รอรอก็เป็น Camera Toilet นะ โอเค ไป ไม่ใช่สิ อ๋อ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กดไว้ โอเคหกร้อยปึ๊บไปเลเวลสี่แล้วนะครับ ดูดิว่าตัวอะไร เป็นตัวอะไร ขอดูหน่อย เห็นเขาบอกว่า rework ใหม่นะ โอเคเป็นเหมือนเดิมนะปึ๊บไปอัปเกรดไปเลเวลห้าเลเวลห้าเป็นอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยนะครับ ลุ้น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  แต่เลือดก็ไม่แน่ใจพี่จำไม่ได้ห้าหมื่นหรือแสนห้าไม่ได้เล่นนานต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้แบบว่ายูทูบเบอร์แบบว่าแบบรวยๆหลายๆคนสมัยก่อนสุ่มอ่ะเพราะมันเป็นกล่อง Robux เนาะคือแบบว่าโหหมดกันแบบบางคนเป็นแสนเลยนะไม่ออกนะบอกว่า Engineer เนี่ยตัวทำแฝดเลยนะตัวรุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกของกล่องทำแฝดเลยนะกล่อง Robux ด้วยไม่มีกล่องแบบฟรีนะครับผม ก็ยังเหมือนเดิมเนาะเลเวลห้าไปเลเวลหก โอเคเฮ้ย เริ่มมันเยอะขึ้นปะ ใช่ไหมเนี่ยมันเลเวลหกมันเจ็ดแสนเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเลเวลหกมันคืออันนี้อันเก่ามันคืออันนี้ อันเก่ามันคืออันนี้ครับ นี่เลยไอ้คาคันนี้แหละ แล้วก็ ใช่ไหมอัปเกรดตอนแรกอันเก่าไม่มีอัปเกรดแปดพัน ใช่ไหมอันเก่าไม่มีอัปเกรดแปดพัน แต่อันเก่าพี่ก็จำเลื่อนไม่ได้นี่ขอโทษด้วยนะนะไม่ได้ทำข้อมูลมาเลยมาเล่นสดแล้วเลื่อนอัปเกรดสองแสนห้า อัพตันเลือดอยู่สองแสนห้าอุ้ยกดผิด อ๋อแล้วโมเดลเป็นไงมาดูโมเดลก่อน โอ้โหอัพตันโอ้ยโคตรเท่ดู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 มีเลนส์มีกล้องด้วยเห็นปะเห็นปะกล้องแบบวิบวิบวับวับวิบวิบวับวับเฮ้ยเฮ้ยโมเดลเจ๋ง โมเดลเอาไปเต็มสิบเลยเพราะว่าพี่เป็นคนชอบ Engineer แล้วเพราะมันเป็นตัวแรกแล้วก็ออกมาเป็นนี่เลยร้านคัชเชอร์แทง Toilet โอ้โห เฮ้ยเป็นไงน่าเกโคตรเท่ดูดูดูโอ้ยพี่บอกเลยว่า Engineer กลับมามีราคาแพงแน่นอนเฮ้ยมันน่ารักขึ้นมันน่าเล่นขึ้นสาวก Engineer ต้องแบบกรี๊ดกราด ต้องแบบว่าถูกใจแน่นอนดูหน้าดูหน้าก็แบบว่าแบบ เจอกูแน่เจอกูแน่ Toilet ไปเลยลุยไปลูกพ่อ ดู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 มันทำไงสองแสนห้าดูมันยิงมันยิงเราเดินตามมันไปนะโอ้โหแต่เขาเอ้ยแต่ข้อเสียหรือข้อดีอ่ะมัน spawn จากบ้านเนาะมันไม่ได้ spawn จาก unit ที่เราวางเนาะ โอเคแล้วโอเคแล้วเราขอดูดีว่าตอนมันเจอกับ โถส้วมอ่ะมันจะเป็นไงเมื่อกี้มันยิงด้วยนะใช่ไหมมันยิงแบบยิงเลเซอร์จิ้ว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 เฮ้ยพี่ชอบว่ะ โอ้ยคนที่รัก Engineer แบบว่าดีใจมากเลยคือแบบคนเคยพี่เคยพูดกับนี่นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มี slow นะ แต่ใช้ได้นะน่าเล่นนะน้องๆทุกคนที่มี Engineer ดีใจด้วยนะครับเหมือนได้ unit ใหม่เลยโอเคแถมน่าจะราคามีราคาขึ้นมาเนาะโอ้ต้องขอบคุณผู้พัฒนานะว่าเขายังแบบเห็นคุณค่ากับ unit เก่าๆเนาะเอามาปรับมาอะไรอย่างนี้โอ้โห ใช้ได้โอเคดูที่ว่ามันเวลาตายเป็นยังไง ยิงเลเซอร์กี่เส้นสี่เส้นนะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เจ๋งแล้วเลือดสองแสนห้าไม่ได้อันนี้นะไม่น้อยนะอ่าเฮ้ยระยะยิงมันมีบอกไหมไม่มีบอกใช่ไหมครับว่ามันยิงไกลแค่ไหนอะ โอเคเดี๋ยวเราลองวางดูซิว่า อันเก่ามันวางได้สี่ตัวใช่ไหมครับ อันนี้จะวางได้กี่ตัว น้องๆว่าวางได้กี่ตัว ยังสี่เท่าเดิมไหม โอเคยังสี่ตัวเท่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะ ใครที่รักใน Engineer พี่บอกเลยว่า โอ้โห ปรับมาครั้งนี้ ถูกใจแน่นอนนะครับ ปะ ตัวที่สอง เอาเป็นตัวไหนดี เจ้า Titan Beastball Man หรือว่า Aqua Titan Speakerman ดี ขอเป็น อ่าเรียงจาก damage ดีกว่า เจ้านี่เลยไททันอควาแมนไปอควาแมน ดูสิว่าเป็นยังไง โมเดลจะสุดเจ๋งแค่ไหน ปึ๊บ ไป โอ้โห มีลำแสงโผล่ขึ้นมา แล้วก็เป็นเหมือนไททันของจริง คือดูดิ ไททันจริงๆเลยอะให้ดูโมเดล โมเดลเทียบกับแอตโตคือแบบว่าแอตโตกลายเป็นแบบว่าเด็กอนุบาลเลย เฮ้ย คือใหญ่มาก แบบเหมือนไททันอะไททันแบบผลของการแบบตีพ่อตีแม่ <laughs> ทำลายร่างกายบุปการี มันจะกลายเป็นตัวสูงขนาดนี้นะน้องๆ ดูดิ แล้วก็โมเดลมันเหมือนแบบ มันแข็งแข็งทื่อๆยังไงไม่รู้ว่า มันแข็งแข็งทื่อๆ แล้วก็แบบ ดูท่ามันดี โคตรเกรียนทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย คือตอนแรกเห็น spoil จากช่องผู้พัฒนาคิดว่ามันจะแบบ เท่อะคือตอนแรกพี่ยังบอกเลยว่า ไอตัวเนี้ยเข้ามาเก่งแน่นอน เท่แน่นอน ความเท่คือเฉยๆมากเลยอะแล้วดู วิงวิงด้วย มีออร่าเนี่ยนี่มีออร่าทุกตัวนะ อัปเกรดวางสี่พันโคตรแพง damage มันเหมือน Hyper เลยเนาะ แต่ ดี พี เอส กับ damage มันเยอะกว่า ระยะไกลกว่า แต่มันเหมือน Hyper เลยอะไป เป็นยังไงครับ เป็นแขน มีปืนโผล่ขึ้นมา แล้วก็ชักกระตุก โอ้ my god โอ้โห ต่อไปเป็นไง อัปเกรดเลยนะ พี่ว่าแขนขวาโผล่ชัวร์ นั่นไง แล้วก็หัว Speakerman โผล่ขึ้นมานะครับ เป็นแขนสองข้าง มันรู้สึก ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบโมเดลอ่ะ นี่ส่วนตัวนะครับ คนเรา ชอบชอบความชอบเราไม่เหมือนกันนะบอกก่อนนะอย่าอย่าอย่ามาดราม่านะแบบว่าพี่มันมันเท่อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมองว่าเท่แต่พี่เฉยๆมากเลยอ่ะพี่ว่ามันไม่เท่ มันไม่เท่เลย แล้วมันก็ออกแนวตลก โมเดลแถบ damage ตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันเลเวลสาม อ่า เอ แอล อี เอ แอล อี จะเป็นวงเล็กมากเลยนะครับ เป็น damage เอ โอ อี จริงแต่เป็น เอ โอ อี ที่วงเล็กมากเลยนะ ถ้าเทียบกับ Hyper อะ Hyper เอ โอ อี ตอนนี้ไม่ฝากว่ายังใหญ่กว่านี้ป่ะแต่ระยะมันที่ระยะไกลคือระยะยิง ระยะไกลคือระยะยิง ส่วนใหญ่เดี๋ยวตอนนี้ตัวละครมันต้องมี damage ที่มากกว่า damage target เดียวเนาะมันถึงจะไปได้รอดเนาะใน Endless Mode อ่ะ อ๋อตัวนี้มันเหมือน Hyper ชัดๆเลยอ่ะ อัปเกรดไปหมื่นแปดอัปเกรดค่อนข้างแพงนะ ยังไม่ตัน แล้วก็ปืนยิงน้ำแมะโผล่เข้ามาข้างหลัง น้ำกระจุย โอเคเอาควาไปเอาควาไททันครับ โอเค พี่รู้สึกยังรู้สึกว่า Engineer ว้าวกว่านะ ว้าวกว่า Engineer ว้าวกว่า รู้สึกกอลลี่ตัวนี้ เดี๋ยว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 สรุปขออัปเกรดให้ตันก่อน ปะรอสองหมื่นสี่โอ้ใช้เงินใช้เงินเยอะจัดเลย แล้วขอว่าลองวางหน่อยได้ไหมครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเกรดก่อนดีไหม อัปเกรดก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวลืมสองหมื่นสี่ยังตันตันหรือยังอ่ะ จะตันหรือยัง แล้วรู้สึกเหมือนกับว่า เออ เอล อี ไม่ค่อยไม่ค่อยตึงเลยอ่ะ เอล อี ไม่ตึงอ่ะพี่รู้สึกว่า เอล อี มันไม่ตึงแบบเนี่ยมันไม่ค่อยละลายอ่ะเห็นใช่ไหมครับเห็นเห็นเห็นเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ลงสองคนนะแต่คือพี่วาง damage ตัวตัวเดียวก็จริงแต่เหมือน damage มันก็ยังเบาไปเนาะ เห็นไหมครับว่า damage มันก็ยังเบานะพี่ว่าอ่ะอ่ะลองอัพให้ตัน เผื่อจะมีอะไรดีขึ้นปุ๊บโดน stun ด้วยนะเมื่อกี้โดน stun นะเห็นไหมเมื่อกี้โดน stun อยู่นะครับกำลังจะพูดเลยว่าโดน stun ไหม คือก็ <laughs> คือยังไงไททันท่อ พี วี ซี หรือเปล่าครับไททันท่อ พี วี ซี ท่อประปาหรือเปล่าดูดิทำไม การประปาสร้างขึ้นมาเหรอคือท่อน้ำออกมาเยอะขนาดนี้เออก็พ่นน้ำไปฟองอากาศ คือเป็นไททันที่พี่ดูว่า <laughs> มันไม่เท่มันแบบล็อกลุงลังยังไงไม่รู้ว่ามันไม่มีความเท่อะแต่มันไททันจริงๆอะมันใหญ่มากน้องดูดิ ว่าเผื่อเมื่อวาง วางคู่กับดิวแมนเผื่อมันเกือบเกือบเท่าดิวแมนเลยมั้งพี่ว่านะอาจจะสูงกว่าหรือเปล่าไม่ชัวร์นะ แต่มันเหมือนกับท่านรวมปืนมันอะน่าจะสูงกว่าดิวแมนเลยนะ คุณปั๊มน้ำปั๊มน้ำไปคือระยะไกลจริงดูระยะ ไอ้ปั๊มน้ำเนี่ยน่าจะเป็นน้ำสีเนี่ยน่าจะเป็นปั๊มระยะไกล อันนี้น่าไอ้ปืนฆ่ากันนะปั๊มนี้ เอล อี โคตรสั้นไม่ work เอล อี สั้นจู่ตัวนี้ลงไม่ได้เราลองคิดมาภาพมาวางตรงนี้ดิมาวางตรงเนี้ย เอล อี ไม่ถึงหน้านะโหแล้ววางยากด้วยเบียดเบียดกันดูดิ เฮ้ยวางยากนะขอลองวางตรงนี้ได้ไหมครับ ปึ๊บนะ เฮ้ยวางยากอยู่นะเห็นปะเห็นไหมเห็นไหม วางไม่ได้คือแบบมันกินพื้นที่จัดเลยดูดิ โอ้ เฮ้ยของของอัพยังไม่ขนาดนี้นะ แล้วมันกินพื้นที่จัดเลยอะดูดิ อ่ะ กินพื้นที่จัดเลยอะ โอ้กินพื้นที่อยู่นะเหมือนของอัพเลยอะ ไม่ work กินพื้นที่ hyper วางง่ายกว่า พี่ยังบอกว่าตัวเนี้ยกับไททันพัดลมอะไททันพัดลมยังดีกว่าเลย เอล อี สามร้อยหกสิบองศา คือน้องดูดิเคลียร์ไม่ไหว เฮ้ย มัน ไม่ได้นะพี่ว่า ถ้าถ้าถามพี่นะไอ้ตัวเนี้ยสรุปคร่าวๆเลยถ้าใครต้องไปเสียเงินพี่เห็นตอนนี้ในตลาดบางคนแบบหาแลกแบบต้องเสียเงินเยอะไม่คุ้มครับ ถ้าเกินสามร้อยกว่าบาทเนี่ย พี่แนะนำว่าไปเอา ไอ้นี่ดีกว่า อะไรนะโกลเด้นดีกว่า โกลเด้นดีกว่าเยอะตัวนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์อ่ะพี่รู้สึกว่ามันแค่มาใหม่เฉยๆ แล้วน้องดูดิครับว่าแบบ ไม่ผ่านครับตัวนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านด้วยประการทั้งโมเดลแล้วก็ damage แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง คือขอบอกมาณที่นี้ว่า ไม่ไม่ให้ให้ไม่ให้ไปต่อนะครับผม ให้ตกรอบ Engineer ดึงดีกว่าเยอะเลย โอเคน้องๆทุกคนก็ดูแล้วเอาไป วิเคราะห์เองแล้วกันความชอบคนเราไม่เหมือนกัน แต่ถ้า สำหรับพี่แล้วถามพี่ให้พี่แนะนำพี่มองว่าไปซื้อ hyper ที่ราคาถูกกว่านี้ อย่างน่าเล่นกว่า แล้วก็ หรืออาจจะราคาไอตัวนี้ประมาณตอนนี้ไปซื้อ golden ดีกว่านะครับ เนาะแม้ว่านี่นะครับผม ไททันบิดบอลนะแมนระยะแบบว่า สิบสอง เป็นตัว exclusive ตัวเติมที่แบบว่า โอ้โห ตัวเติม damage แสนแปด คือโกงไปป่ะคือแบบ ผู้พัฒนาเอาเอาตัวเติม damage ระดับนี้เลยเหรอ แล้วก็ ดี พี เอส ตอนแรกมัน ดี พี เอส แสนแปดนะ เหมือนคุณอีวานเขาทำผิดนะ ก็เลยปรับเหลือแค่แสนแป๊บหนึ่งนะแสนอ่าอะไรนะแสนห้าพัน ก็คือ damage แสนแปดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคมาดูดีว่า damage ทะลุ damage ทะลุทะลวงเนี่ย เราก็ควรวางเป็นเส้นตรงปะใช่ไหม ควรวางตัวเป็นเส้นตรงปะก็ประมาณนี้เหรอ ระยะสิบสอง ระยะสิบสองไปทำอะไรใครเขาได้ดูดิน้องเออตัวไงอ้วนตุ้ยเลย อ้วนตุ้ยเลยโอ้โหวางยากเหมือนกันนะ โอเคน้องน้องอะวางปุ๊บ แล้วน้องเป็นไง น้องกระโดด ถือค้อนปอน ดู damage ของน้องครับ แล้วน้องไม่อยู่นิ่งๆ <laughs> ดูน้องน้องไม่อยู่นิ่งเลยดู ทุบ ทุบไปทุบสามหมื่นนะทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น cooldown สองวิโคตรนาน โอเค เดี๋ยวเราอ่าลองวางน้องอีกตัวหนึ่งก่อน ดูดิว่าน้องวางยากไหมเฮ้ยน้องวางยากไหม โอเคโอเคน้องน้องวางไม่ยากอยู่นะเฮ้ยไอตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้อ่อน ขอโทษครับขอโทษครับไม่ได้อ่อนกากเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับเออนั่นแหละทั้งคู่ <laughs> ไททันอะไรไม่รู้วางวางยากอยู่นะโอเคโอเคประมาณนี้ น้องกระโดดดึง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  เราอัปเกรดน้องก่อนไหม อัปเกรดน้องไปเก้าพันเป็นหกหมื่น ทุบไปปุ๊บ ทุบไปทุบละหกหมื่นแต่น้องระยะสั้นไปอะครับ พออัปเกรดเนี่ยตอนแรกเลเวลหนึ่งสิบสองใช่ไหมเนี่ย range ระยะสิบสองใช่ไหม บวกมาเป็นยี่สิบแปดเป็น สิบสองบวกยี่สิบแปดเป็นสี่สิบใช่ไหมครับ damage เพิ่มมา เอ่อ น้องว่า พอเออนี่ไงระยะมันโผล่ขึ้นมา อันนี้เป็นระยะทะลุปะ ใช่ไหม ระยะทะลุไหมใช่ไหม หรือ piercing แบบว่า แต่ก็โอเคนะเฮ้ยตัวนี้ยังพอดูมีอะไรกว่านะพี่ยังรู้ว่ามีอะไรกว่า มีอะไรกว่าเจ้าตัวนั้นนะไททันเนี่ยอควาแมนนะครับผมอควาไททันเนี่ย อัพไปปุ๊บสองหมื่นหก อ้าวตันแล้ว ระยะสองหมื่นหกตายแล้วเฮ้ยเหมือนมีไอ้นี่ด้วยเหรอระยะระเบิดด้วยเหรอ พี่ว่าตัวนี้น่าจะดูดีกว่านะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ได้แบบนี้ พี่บอกเลยว่า คุ้มนะ อ๋อนี่ไงมันเป็น damage ทะลุเป็น damage ธนูไงเหมือนเจ้าอะไรนะ เจ้าคิวปิดป่ะใช่ไหม กามเทพแห่งสอน อ่า damage ทะลุน่าจะเป็น damage อันไกลสุดเนาะโอ้ งั้นแสดงว่า damage ทะลุ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พี่ว่าถ้าเอาไปฝึกดีๆวางดีๆ mechanic ดีๆ ตัวนี้จะจะตอบโจทย์อยู่นะครับเฮ้ยพี่ว่าตัวนี้เก่งนะเก่งนะตัวนี้เก่งเก่งครับ เฮ้ยตัวนี้ไปหาซื้อเลยไม่ต้องไปหาแลกตัวนี้โคตรแพง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โห damage สามแบบ มีนี่นะเป็น damage อ่า splash ใช่ไหมน้ำกระจายแล้วก็ damage ทะลุเฮ้ยตัวนี้ครบเครื่อง ใช้ได้นะไอ้ตัวนี้ใช้ได้น้องตัวนี้ใช้ได้ระยะก็เจ็ดสิบ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าพี่อวยพี่ buff ดีเจให้มันเลย น้องน้องบอกว่าทำไมไททันตัวเมื่อกี้ไม่ buff ดีเจใช่ครับเพราะพี่ไม่ชอบมัน โอเค buff ดีเจไปจะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ป่ะนี่ไง ศูนย์จุดเจ็ดห้า damage เพิ่มเป็นสอง โอ้โหเพิ่มมา สองหมื่นห้าพัน คือ damage จากแสนแปดป่ะใช่ไหม เพิ่มมาเป็นสองสองแสนไม่ได้สองแสนห้าเอ็มสองหมื่นห้าสิสี่หมื่นห้า โอ้ เฮ้ย เฮ้ยพี่ว่าตัวนี้มัน new meta ปะเนี่ย new meta ปะเนี่ยจริงๆได้นะ เอาไปลองหาวิธีได้อยู่นะ จริง น้องเนี่ย new meta อยู่นะ ทำเป็นเล่นกับน้องมันไปนะ พี่ว่าไอตัวเติม <laughs> ไอตัวเติมสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เนี่ย มันเอาจะเอาจะเอามาเอาเจ้าคอกแมนเอาจริงนะ เฮ้ย เป็นไงดูน้องพี่รู้สึกว่าตัวนี้มัน ทำไมมันถึงเป็นราคาเติมสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux มันดูแบบ ดูเหมือน ตัวดีอ่ะพี่ว่าไปหาซื้อได้ครับตัวนี้แนะนำ Engineer ก็คือใครใครไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่แต่ตัวเนี้ยถ้าจะหาแลกอ่ะ Aqua เนี่ยอย่าไปเลยโมเดลไม่สวย damage อ่อน ไอ้น้องเนี่ย พี่ว่าเล่นเล่นน่าเล่นอยู่น่าเล่นอยู่แต่ต้องเอาไปลองเล่นอีกทีหนึ่งนะครับแต่พี่ว่า มันเก่งเลยอ่ะ เฮ้ยตัวเนี้ยมันพี่รู้สึกเซอร์ไพรส์กับกับ การได้มันมามากกว่าที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux พี่ว่าไม่แพงไอไอใครเติม Robux เองอาจจะแพงใช่ไหมน้องไปซื้อในตลาดตอนเนี้ยอยู่ประมาณพี่ซื้อมาเนี่ย หมื่น Robux ไอ้ไม่หมื่น Robux หมื่นเพชร หมื่นเพชรก็เพชร rate ประมาณสองร้อยใช่ไหมมาห้าสิบบาทป่ะ ห้าสิบบาท มันถูกมากเลยนะห้าสิบประมาณห้าสิบบาทประมาณเนี้ย ค่อนข้างถูกนะครับแล้วอนาคตอาจจะถูกกว่านี้อีก พี่รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ เก่งเกินราคาเลยดีกว่า Exclusive ตัวนี้ ใช้ได้เลย แล้วก็ประมาณนี้แล้วกัน น้องก็ดูเดี๋ยวพี่ไปทำคลิปแยก แต่ละตัว ถ้ามันมีอะไรน่าสนใจจะไปทำคลิปแยก โอเคปะโอเคนะ ไปแล้วด้วยตัวละครที่พี่ชอบนะครับ ในในคลิปนี้นะ ตัวละครที่พี่ชอบก็จะมีเจ้า Engineer ที่ rework มาใหม่ สวย แล้วก็น่าเล่นถูกใจมากเลย แล้วก็น้องนะครับผม น้องไททันจะเรียกไททันได้ไหม ไม่ใช่ไททันดิตัวเล็กนิดเดียว ก็ไททันเนี่ยเพราะว่าลูกบอลใหญ่ขึ้นเนาะ ลูกบอลมันใหญ่ก็ประมาณเนี้ยไททันบีดบอล โอเค ส่วนเจ้า Aqua Titan อ๋อ เอามันไปตรงนู้น เอาไปตรงนี้ เอาไปตรงนี้ เอาไปอยู่ข้างหลังอะตกกระป๋อง <laughs> ไม่ผ่าน ไม่ต้องนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ตามความความคิดเห็นพี่เลยนะคร่าวๆกับตัวละครใหม่ที่น่าสนใจ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู ลองใช้เจ้าไอ้นี่ดีกว่า ไอ้นี่เลย ลงเอ็นเลสว่าไปได้กี่ wave น้องว่ากี่ wave พิมพ์มาเลยใต้คลิปบอกพี่หน่อย เดากัน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับน้องๆทุกคน